안녕하세요 สวัสดี เอฟ ซี จุ๊บแจงวิน วันนี้อยู่กับ AW8 กับเกม Mahjong Way สอง นะทุกคนก็ เออ มัน love อ่ะ ให้ทำไงได้อ่ะ ก็เลยช่วงนี้เล่นบ่อยนิดนึงนะ เพราะว่าเกมเขามาจริงช่วงนี้ Mahjong Way อ่ะ ไป ก็ บวก เอ้ย ไม่ใช่ ใส่ตาละห้าร้อยแม่งเลยละกัน เพราะใจแม่มาไง โห scatter มาสองว่ะ ถ้ามาสามนี้ก็คือ อุ๊ย ดอกนี้สวย ยังได้อีก เออ สองพันสองร้อยห้าสิบ ทุกคนก็ auto spin ไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ ด้วยความเร็วแสง เราต้อง auto spin เท่านั้นนะน้องนะ เออ ดอกนี้ยังไงต่อ อุ๊ย อุ๊ย ได้วายอย่างเยอะ โอ้โห ดอกนี้พันสี่ร้อยห้าสิบ อุ๊ย scatter มาบอ โอ้โห มาให้เสียดายเล่นว่ะ มาให้อยากแล้วจากไปว่ะ ขอร้องน้องอย่าทำอย่างนี้ ให้พี่บวกเถอะไอ้หนู ใกล้จะปีใหม่แล้วพี่ก็ขอเงินไป อุ๊ย ให้ว่ะ มันให้เว้ยเฮ้ย แค่ขอเงินไปเที่ยวปีใหม่ เขาก็จัดให้เรามาแบบจุกๆ scatter เข้าแล้วหนึ่งเว้ย ยังไง ดอกแรก โอเควายมา ยาวไปไหม ไม่ยาว ถ้าให้มาก็ขอเป็น free spin นะ ไม่เอาฟรีสเกลือ ขอแค่นั้นพอ โอเค ยังได้ไปต่อ คูณหกแล้วเว้ย หุยหุยหุยโอ้โห ไม่ต่อ ไป ขอหน่อยวะ free spin no ฟรีสเกลือ พี่ขอแค่นี้ เออ วายได้อีก โอ้โห หัวเสียละ ทำไมไม่ไหลอะลูก ไหลให้แม่หน่อยลูก ไป โอเค ยังวายต่อ โอเค ยังไง อุ๊ย ดอกนี้สวยงามมาก อื้อหือ ทั้งกระดาน ห้าหมื่นสี่ โอ้โห เหี้ย สุดยอดต่างพราวไปเลยพี่ๆจ๋า ดอกนี้โดนไปห้าหมื่นกว่า โห จบนี่คือกูต้องถอนเท่านั้นนะ ถ้าไม่ถอนถือว่าโง่มาก ใครไม่ถอนถือว่าโง่ เอาเงินไปเสียเล่นนี่คือไม่โอเค เข้าใจนะทุกคน ถ้าใครบวกมาขนาดนี้คือต้องถอนเท่านั้นนะ โอ้โห หกหมื่นสองว่ะ กำไรเน้นๆละ เหลืออีกสี่ สี่หมุนเนอะ ไป โห บวกเมื่อกี้ก็คือเกลือยาวๆเลยว่ะ อีแต่ก็โอเคอยู่นะทุกคนบวกมา หกหมื่นสี่พัน นะทุกคนหมุนไปไม่เท่าไหร่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะ เกมนี้ยังเล่นได้อยู่เนาะมาจองเวสองนะทุกคน ยังไม่เคยเล่นต้องไปจัดเด้อ